สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายกายลูกอีสานกับพาพี่น้องมาสวนค่ะ มาสวัสดีพี่น้องอยู่ในสวนค่ะ มื้อนี้มาสวนค่ะ มื้อนี้มาสวน สิมาเก็บบักเขือค่ะ สิมาเก็บบักเขือมื้อนี้ พี่น้องค่ะ ก่อนเบิ่งเก็บบักเขือเนาะค่ะ ฝากคือเก่าค่ะยายกายฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังเนาะค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ บ่เบาหลายยายห่างมาเบิ่งกันเลยค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ เว้าง่ายเฮ็ดเว้าง่ายเว้าง่ายเฮ็ดง่ายเนาะค่ะยายกาย วัยรุ่นใจร้อน <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วเด้ค่ะ อยู่ในสวนมะเขือแล้วค่ะ อยู่ในต้นมะเขือแล้ว ก็สิเก็บมะเขือเลยเนาะค่ะ พี่น้อง ก็ สิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะค่ะมะเขือก็ ปลูกไว้แล้วเนาะค่ะถ้ามันพอเก็บก็ มาเก็บเนาะค่ะ พี่น้องค่ะต้องเก็บมันเนาะค่ะพอเก็บแล้วค่ะเก็บค่ะ ถ้าบ่เก็บมันก็สิแก่ค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าบ่เก็บก็สิแก่มื้อนี้ใส่ กระป๋องค่ะ ใส่กระป๋องเขียว มื้อนี้ใส่กระป๋องเขียว ค่ะ ก็จะได้ยินเครื่องตัดหญ้า <laughs> คนมาตัดหญ้าเนาะค่ะอยู่ในสวน ค่ะ เก็บค่ะเก็บบักเขือค่ะ พี่น้องค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บัดสิว่ายายกาย เออเป็นหยังเก็บแต่บักเขือเก็บแต่บักเขือแถวสิว่าอีก ก็เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะค่ะ มันก็มีบักเขือก็เก็บบักเขือก็เฮ็ดอย่างอื่นก็เฮ็ดไปนำอยู่ พี่น้องค่ะ บักเขือเราก็ปลูกไว้แล้วเราก็ พอได้เก็บเราก็มาเก็บเนาะพี่น้อง เก็บกัน เก็บมือเดียวก็สีสาสาจักหน่อยเด้อค่ะอย่าเพิ่งว่ากันเด้อพี่น้อง โอ้ยเอายากแท้ มันเป็นบักเขือต้นเก่าเนาะค่ะต้นนี้ มันเลยเอายากจักหน่อย งามันเดออกไปไกลไหม กิ่งมัน กิ่งมันสีออกไปไหมค่ะ ดึงมา โอ้ยดึงก็บ่ขาด ดึงก็ <laughs> เหนียวแท้ อือหือหัวอือ อือ ปลูกไว้อยู่ไว้กินนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อค่ะ ดีกว่าซื้อกินเนาะปลูก ปลูกเองกินเองเนาะค่ะ สารเคมีก็บ่ใส่เนาะค่ะ ถ้าเฮาซื้อเขามากินก็เชื่อว่า สิมีสารเคมีจักว่าสิมีหยังแหน่เนาะ เอาพริกต้นนี้ค่ะ งาม สารเคมีก็สิมีพี่น้องจ๋าซื้อเขากิน บ่คือจะ เฮาเฮ็ดเองเนาะค่ะเฮาเฮ็ดเอง ปลูกเอง กินเอง สบายใจค่ะ เขือตอแหลมีบ่ มีอยู่ เก็บไปนำกันโลด ถามว่าเก็บมันก็สิแก่อีกคือเก่า แก่เราก็บ่กิน บ่อยากบ่แซ่บ หามันหน่วยอ่อนๆอยู่นี่ กินแซ่บ กินกับป่นกินกับลาบกินกับส้มตำ ค่ะ สารพัดกินค่ะ เฮ็ดซุปเฮ็ดหยังมื้อนี้ล่ะบักเขือ ต้มก็ได้ค่ะต้มกินกับป่นกับ แจ่วผู้ใดบ่อยากกินสดก็ได้ ไผบ่อยากกินสดก็ต้มค่ะ นี่ค่ะหน่วยงามงาม ลูกงามคักพี่น้อง เก็บออกไปเป็นรุ่นๆเนาะค่ะ ค่ะ โอ้พริกต้นนี่ ล่ม ต้นมันโคนมันล่ม เก็บพริกน้ำเคย เก็บพริกน้ำเลยเก็บพริกน้ำเลยจ้ะ นี่ค่ะ ต้นมันอ่อน ต้นมัน เอ็นลงไปไหม เก็บไปน้ำกันโลดพี่น้องจ้า อืม กิ่งติดออกมาเลย เก็บมือเดียวเนาะ เก็บได้เทียละหน่วย โอ้ย เก็บจังไหนสิเก็บสองมือ เอางามาขีบไว้ อืม ดอกกระเด็นกระจายไปเลย อืม พอดีได้ซุปใส่กันกับบักเขือ เก็บพริก พริกก็ได้บักเขือก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้น้ำกัน ทั้งพริกทั้งเขือ เฮ็ดจังไดได้ หาใส่ได้ค่ะ หาใส่ได้พี่น้อง ปลูกเองกินเองเนี่ย ดูค่ะ ดูค่ะ เขืองามงามพี่น้องจ้า ปลูกเองกินเองนี่ ดีสุดยอด ซื้อก็บ่ได้ซื้อปลูกไว้แล้ว ปลอดภัยดี พี่น้อง พี่น้อง ปลูกเด้อค่ะ ผู้ใดก็ได้ ปลูกกินค่ะ ดูค่ะ ต้นโคน แต่ฝนตกใส่เถี่ยวก้อนผุนแหม ฝนตก ฝนตกหลายๆแล้วต้นโคนค่ะ ต้นมะเขือโคนเลยค่ะ ว่า ต้นโคนเลย เขือไข่เต่า ต้นมันลมก็มี ต้นบ่ลมก็มีเนาะพี่น้อง เขือไข่เต่าเด้อค่ะ นี่เด้อ พี่น้องจ๋า แซ่บดีเด้อค่ะ กรอบดีเปาะดี กินกับลาบกินกับป่น โอ้ยสุดยอด พี่น้องเอ้ย มาค่ะ มาเก็บน้ำกัน มาเก็บ มาเก็บ เก็บน้ำกันจ้า เก็บน้ำกันจ้ะพี่น้อง แก่บ่น้อหน่วยนี่ ลูกนี่สงสัยสิแก่บ่เก็บดอกค่ะบ่เก็บ เอาไว้เลยค่ะ เอาไว้ถ้าทำพันธุ์เฮ็ดนอเฮ็ดแนวค่ะ ไข่เต่าอีกแล้วต้นนี้ ลูกบ่ทันหลาย ลูกยังไม่เยอะ เก็บไปนี่ล่ะค่ะ กินก็กินบ่เบิดเด้อค่ะ เก็บไปนี่ กินบ่เบิดพี่น้อง กินบ่เบิด กินบ่เบิดค่ะ กินบ่เบิดแล้วบ่แล้วได้เงินพร้อมเด้ค่ะ <laughs> กินบ่เบิดแล้วได้เงินพร้อม ทั้งได้กินทั้งได้เงินเนาะ หาไสได้พี่น้องจ๋า ชีวิตคนเฮาแหม เกิดมามันก็สุดอยู่เท่านี้ล่ะเนาะ โอ้ย ล่นไปไสอยู่นี่ เขือไอ้นั่นเขือตอแหล มันมีก็ต้องเก็บไป เมนูหลายอย่างเด้อค่ะบักเขือ กินกับลาบกินกับ ป่นกับ แจ่ว กับส้มตำ ส้มตำแล้วค่ะ ซุปแหมพี่น้องซุป ผู้ใดเคยกินบ่ซุปบักเขือ พี่น้องจ๋า เคยกินซุปบักเขือบ่ จะพึ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ จังไดจังไดก็ได้ โอ้ยพริกตัวนี้มันสิ เป็นลูกให้บ่น้อเบิ่งค่ะ มันสูงมันงามมันอยู่ห่มแหม อยู่ในลมต้นกล้วยแหม มันสิเป็นลูกออกลูกออกหน่วยให้บ่ แต่มางามค่ะงามแน่แท้ นี่ค่ะต้นมันโคนนี่ค่ะต้นนี้ โคนแต่ฝนตกพุ่นแหม โคนลงมา ต้นนี้ก็เป็นมะเขือไข่เต่าเนาะค่ะ หญ้าก็งามอยู่ค่ะหญ้า เอาไว้ให้งัว ไข่เต่านะคะต้นนี้ค่ะ ดูค่ะ เขือไข่เต่า นี่ค่ะบักพริกต้นนี้ก็แดงอยู่ เก็บเม็ดแดงๆมันออกไปเกินค่ะ ค่ะผักคุยช่าย ว่าผักเฮ็ด ขั้นสมไหมค่ะ นี่ค่ะ ต้องตัดออกไปน้ำเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะมีก่อใหญ่ออกมาแล้วก็ตัด ตัดออกไปตัดออกไปแล้วก็ เอาปุ๋ยใส่ แล้วมันก็สิงามขึ้นมื้อนี้ก็มีหญ้าค่ะ สิได้เอาหญ้าออกแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้เอาออก เก็บมะเขือก่อนค่ะมื้อนี้ ลูกมะเขือต้นนี้ก็โคนอีกคือกัน โคนแตะมือฝนตกพุ่นล่ะค่ะ ต้นโคนลงมาเบิดมะเขือ งามค่ะ มะละกอ ผักแมงลักผักอีตู อีตู นั่นแหละค่ะปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ก็พอได้กินเนาะค่ะได้อยู่ได้กินแล้วค่ะ แล้วก็ได้เงินไหมค่ะ ทั้งได้อยู่ได้กินทั้งได้เงินไหมพี่น้อง พี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะครบรอบ กินบ่เบิด กินบ่เบิดแท้แน่นอนค่ะเมืองต้นโคนค่ะ ต้นโคนลงมาเบิด ค่ะ ค่ะได้หลายอยู่ค่ะ เทิงมะเขือไอ้ ตอแหลเทิงมะเขือขาวมะเขือ ไอ้ไข่เต่าเทิงพริกแดงพริกแดงนี่เก็บไปพอดีได้ซุปใส่กันเนาะค่ะ ซุปใส่มะเขือเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ซุปใส่กันกับมะเขือพอดีเลยเก็บพริกไป จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า